โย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 สบายดีพี่น้อง อ้าวคือบ่มีไผเลย จอดนี่เนาะต่างรถไง <laughs> จนหมาเห่า <laughs> พอดีเลยเฮ้ย เต็มซาเล้ง
สบายดีพี่น้อง จักสิได้จักหน่วยบ่ได้นะเนาะ สบายดีทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เด้อขอยสินับเอง สาม หก
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสิมาแบ่ง แตงโม
ข้าวขายแตงโมเดี๋ยวนะ
มังโมนะครับผม
พี่น้องซื้อหมักโม่ซะแน่ จะคล้องห่านไปใช่บ่เลย
ว้าว
มาอุดหนุนหมักโม่ซะแน่นี่ <laughs> ลุงกินหน่อยว่ายังกินหมูเบิดอยู่ซั่น
สี่
เอ้า
ซีมังโม่ซอยแดงไหมคะ
<laughs> สวนไหนอะนะ
สวนอะไรเฮ้ย
สอง
เอาเฮ้ยซีมังงอนมันหวานอยู่
ห้า
<laughs>
หก
อ้าวหลับเลยพี่น้องบ้านนี้ แม่
เจ็ด
แม่ค้ามาเจอแม่ขาย ลูกสาวตอนนั้นจนกินจนเขานอนแล้วนี่
มาโต
นำแต่บังโม่ น้องก็งอแงอยู่เบิดมื้อ
สามสิบปลาย
ตามสิไปหน่อย
เอาไว้ซีมึงเอ้ย
ไปอ่าตัว
เอ็งเนี่ยบอกเอาเงินตัวนี้นะใส่ซีม
ชิมมาเลยนะขอบคุณครับ
หวานครับ
นี่คอยก็ไม่ให้เจ้าชิมคือกัน
เฮ้ย
ชิมมึงดูเลยกับชิมแดงน้องเจ้า
ของเราแดงกว่าเด้อ
อืมเจ้าแดงกว่าเพราะว่าเขาเจ้า ปิดมาแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดือนหนึ่งเลยดิ
อืม หวานอยู่หวานอยู่
ลูกสาวก็ได้เนาะ
ลูกสาวเจ้าก็เมา เมากับแป้ง
มา หืม
เมากับแป้ง
มาโตลงกินหน่อยจัดของ สิแบ่งเป็นพูดเป็นพูดก่อนบ้านี่
ขายกระตาพวกหมดเลย
ขายกระตาเพาะเลย
อืม
ขายกับขายให้เจ้าเราเลยขาย
ขายกระตาพวกอีกอ้าตุ๊กนี่นี่เปลี่ยนอาชีพใหม่
ขายกระตาให้ผู้เฒ่า
การมาคล้องมาใส่ห้าไม้มาประทะ
เอาไปขายบ่ลุง
มาขอบคุณลุงลุงก่อน มาไว้ลุงลุงซื้อมังโมให้อีร้อยได้นี่ ลุงลุงซื้อมังโมให้อีร้อย ขอบพระคุณเด้อลุงลุง
ขอบคุณเด้อลุงลุง
ขอให้ลุงลุงอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอให้ลุงลุงลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน อายุมั่นขวัญยืน ว่าไหม
อายุมันขวนยืน
ขอบคุณว่าดีๆลูกว่าขอบคุณนายเด้อลุงลุงเด้อ
ขอบคุณเลยนะเด้อน้องลุงเด้อ
จะมากินอยู่บ่ หึ
เนี่ยสบาย
<laughs> ว่าอย่าว่าโอ้ ทำท่าใจหัวมาแล้วมักแท้ๆ พอมันคนลงคนลงสอบพอได้ไหม
แล้วก็
เศร้า
นี่คืออะไรเทะ ขอคิดถึงมานั่งคนแรกก็กินแต่กับมองแล้วมาถึงอะไร
เฮาสิเฮ็ดเป็นผู้เป็นพูดไว้พี่น้อง
เจ้านะ
สิแบ่งแบ่งแบ่ง สิแบ่งเมื่ออันบ้านปังในได ทีมงานบ้านปังแน่เพิ่นจัดมาให้หลวงพี่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อหลวงพี่เด้อ ขอให้หลวงพี่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ได้สิไปเจาะ
สิว่าอุตส่าห์เอาซาเล้งไปส่ง <laughs> พากันมาแก่หมกโมมา
เรื่องนี้เอามาจะใช้
บ้านลูกพี่น้อง
คักเลยหันอร่อย เป็นคักเลยหันเป็นขึ้นสลิง
โอ้ยแจ็คยังเป็นอยู่นี่
หมากใหญ่หมากสามหมากร้อย เพิ่นแถมเจ็ดแปดหมากบ่ หมากหน่อย เฮาก็สิมา แบ่งใส่กันเลย
หน่อยนี่คือเหาะ
โอ้ย เดี๋ยวไปตามจุกแล้วสิ เต็มคอทุกอย่างเลยค่ะ
อืมเจ้าบอกขอทงยางเรา
กินข้าวแล้วอะไรมาสิได้
หาพูด
มีไผแน่หาพูดอยู่นะมง หลวงพี่เพิ่นว่ามีของไผแน่
น้องดำ
หนึ่งน้องดำ
เจดำ
เจดำสองเจดำ
เจทราย
สามเจสาย สี่สาวสุย
ชาสุย
ห้า
เปิ้น
น้องเติ้ลบ้านสีเขียว
เมื่อกับสิแวให้หมอดาว
โคกเบาดาว
น้องมี่
เจ็ดน้องมี่น้องมอส
ที่งานมันปังอีกเลย
น้องนั่นทีมงานบ้านปัง
เจ็ดผู้สิแบ่ง
สี่สิบสามหมากคอยนับเบิกมึงเบิด
เจ็ดผู้เนาะอยู่พี่เนาะ
อืม
อยู่พี่เด้
ไอมอนโตโน่ยาวาน สุมเฮา
สี่
อ่า
สี่ใส่เจ็ด
สิบเอ็ด
เอ็ดผู้
อืม
จัดไป
ก็ถือผู้ละสี่หน่วย
โอ้ย
ผู้หนึ่งถึกสามผู้หนึ่งถึกสี่ อ่ะมันมีสี่สิบสามหน่วย ปันพูดปันพูดสิ้นเลยบัดนี้ <laughs>
เอาไปกองไปกองไว้ก่อนเนาะ
แม่นให้ไปกองไว้โลด
มีสาม
คือยังบ่มีผู้ใดมารับเลยเนี่ย มโน ฮะ
ยังเลยนะ
อืม น้องดำก็ว่าสิอันนั้นน่ะยังบ่ทันเห็นมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ข่อยสิใส่ถุงแม่ติ้ง
จะโคตรเลย
สิบเอ็ด
ได้
น้องก็ไป
ข่อยสิใส่ถุงแม่ติ้งบ่ได้ แต่ข่อยสิเอามาจ้ะ เด้อพระ ถุงแม่ติ้งเล่น พระ
ฮะ
แม่ติ้งเลย
เออบ่ได้จะเอามาคืนแล้วดอก
นี่อีร้อยมาคนมองมนเลยให้เนี่ย
คนหน่อยสิอันบ่
ไปดีๆเถอะเรียบร้อยเจนั่น
เดี๋ยว สิบเอ็ดพูดโดย
หน่อยเป็นยัง
<laughs> อ้าวมันจะกิ่งไปละ ลุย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 
ร้อยสามหกเก้า
อืม
นี่เนาะ
คือบ่โป่งอยู่นอกไปโลดมันจะอันนั้นมันจะบ่กิ่ง เออ สิบแล้วสิบเอ็ดนะมือจ้าหัน
พระขึ้นหนังขึ้นหนังเฮ้ยหนัง
เก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวบอก
อืม
กิ่งออกมาตรงเนาะส่วนอื่น
โอ้ยหนวด
เพิ่นแถมจักหน่วยกันเนาะ
เจ็ดหรือแปด
อืม
เดี๋ยวอันแบ่งเป็นกองไว้จังคือถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกทีเนาะ
โดย
ผักกองมาเก็บไว้ แบ่งแบ่งพูดแล้วเลยพี่น้อง <laughs> ให้ก็พูดสินะนะ
สวัสดีพี่น้อง มาเผาอะไรได้ในพูดสิ
ให้ เอาข้าวหมูหน่อยเลยตัวเล็กนี่นะตัวน้อง
ใช่
แบ่งมาครึ่ง หอยโป่ง หอยมินเป็นคนแบ่งหอยเจ้าสิโป่งอยู่ดอก
เอามันเข้าไก่หมูเออ สิบเอ็ดกอง สามหก เก้าสิบสิบเอ็ดกองพี่น้องเพราะว่านับเบิ่งนะสิบเอ็ด
เขามาเผาอะไรเด่น
นับเบิ่งนะสิบเอ็ดพูดบัดนี้
เขายันเขาเอาบอก
สิบเอ็ดพูด แล้วก็เฮาสิเอาเมื่อแบ่งทั้งนั้น ทีมงานบ้านปังนี่เด้ กำลังตามโต ผู้ที่มีรายชื่อ
น่ะโตสิมาโตสิมาเอาพูด
เพื่อจะมาเอาก่อน
โว้ย
จีแสดงมาก่อนหมู่เพราะว่าเราอยู่ไกล
แม่นตีตีตีจะบ่แซ่บไป
ยังแต่ซาวซุยกับเจดำน้องดำก็มาแล้วยังไปเอิ้นเจดำ
นะ แป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
น้องเติ้นรับพี่น้อง เราเราก็มีชื่อได้น้องเจ้าลอย
อืม เป็นไงจะดีแล้วนั่นนี่เฮ้ย
เนาะ
โอ้ยให้ได้บุญละลายเด้อ
หลวงพี่
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณพี่
หลวงพี่
หลวงพี่โอ้หลวงพี่ให้หมันให้ยืน
เร็ว
ให้มันยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ
แม่น สาธุ
เนาะ
ถูกไหมเลยก็
อ้าวเฮ้ยอยู่รถแล้วไปอยู่รถเข็นแล้ว
ไปดำครับ เจดำกับน้องดำมา
ขอบคุณหลวงพี่หลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืนเด้อหลวงพี่
ถามขอบขอบคุณหลวงพี่ก่อน ขอบคุณเด้อหลวงลุง
ขอบคุณในลุงลุงใครหรือเปล่า
พัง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  หลวงลุงว่าบอกน้องดำเด้อว่าเมื่อนะบ่ให้บ่าวน้อยกินเราอ่ะอย่ามันพิษพยาธิเราอ่ะ
โอ้แม่ง
ขอบคุณเด้
เรากินอยู่เลยเลย
อหลวงพี่เอ้ยจะซื้อหมัก
ของ
กิน
โม่ให้ให้ร่ำให้รวยให้อยู่หมันควรยืนเด้
เขา เขาเลือกก่อน
มาโสดาว
อ
เอาขอบคุณลุงพี่ลุงไหมสิไปใส่อีกละ เลือกเอาโลดอย่าได้กองใดเอาโลดเฮ้ยจับเอาโลดเฮ้ย
ไปใส่อ่ะ โอ้โหลิสะ
เดมาเลย
มาเบโคตร
ฮะ
เอาหนูใส่ทุกอย่างหนูใส่แก๊สเอา
มันเกี่ยวตัวไหนเฮ้ย
เฮ้ย
กองนี่ก็กองนี่ก็ได้เลย
แต่เบิ่ง
ก็ได้ก็ได้
ปลาดำเลือกยากพี่น้องเอ้ย
นี่เฮ้ย
พี่พี่พี่ดำนั่งเลย พี่มานั่งฟังกัน
น้ำยับน้ำเข้ามาน้ำยับเข้ามา
มีผู้ห้ามเลย
สบายดีพี่น้อง
แต่กูสำคัญไปได้จังไหน
เห็นอยู่บ่
เห็น
ขาดกูสำคัญไปได้จังไหนนี่เด้
ปาดพี่น้องเอ้ย
เห็นมาอยู่บ่
อ้าวโชว์พุ่งเลยพุ่น โชว์พุ่งเห็นไหนนี่ดอก
ใช่นะ
เอานั่นบ่เอาแต่นั่นบ่
เฮ้ย เอากล้องไหน
เล็กเรื่องได้
เอาตัวนี้ก็ได้แหละ ตัวนี้ก็ได้
กองหนึ่ง
เอากล้องหนึ่งเอา
มาสามคนเอาตรงนี้
เอาเขามาทำคนก็จะเอามาสามกองเลยมันก็ลุกขึ้น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
หลวงพี่
หลวงพี่ว่ะโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆหลวงพี่
โดย เนาะขอบคุณขอบคุณหลาย
ให้เจริญเจริญทางด้านชิ้นด้านธรรม
คือเลือกเขาตัวงามใช่ปะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงหลวงพี่เอ้ย
เอามา เอิ้นพอชิ้นได้ไหม
มาก่อน
มาก่อนแล้วเลือกงามโลด
เอิ้นพอชิ้นได้ลืม
ตัวผมตัวผมมาก่อน
อันนี้นะ
พอชิ้นไปหับโม่
โอ้โหได้แก๊สเด็ก
มาได้เด้เนาะ
ได้แก๊ส
มันหักต่างหมู่ดอกหลวงพี่เอ้ย
ๆร้านเจ้านี่ตากหมู่เลยหลวงพี่เอ้ยมึงรู้ผม
รับบ่ได้ป่ะมานะ
ได้แก๊สเอา
แล้วเตะ
อืม
โอ้ย
ก็แม่นความลาวอยู่บ่มีทุกอย่าง แล้วให้ฉันไล่ใส่แก๊สมาโลด
เออพูดดิโอ้ยไม่ พูดได้เสียวเอาเด้อก่อนนะ
น้องเติ้นนอนหลวงพี่
เอาไปเอาไปเอาไปเลย
โม่เป็นบ่
เต้นน้อยนอนหลับ
น้องเติ้นพูดหนึ่งแล้ววะ
สวัสดีพี่น้อง
ไปไปไปบอก
ได้ จะได้เอาเลยบ่ว่า
ตัวได้ก็ได้
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ดำมึงยังเลยลงโตจีดำ
หลวงพี่
ไปพาสิไปพาลุงบ่
หลวงพี่
ลุงพี่เนาะ
<laughs> โอ้ย
สิได้ไปพาหมักโม่ให้น้องเติ้นกินบ่
<laughs> อ่ะ
แม่นไปกินดอก
เอาละ นี่เอาตัวนี้
โดย
นะ
ลูกกันเจ้า
ไปเอากล้องไหมไปเอากล้องไหม
เอากล่องนี้แล้ว แป้งเอาไหม
ลงทงได้ไหม ไม่ใครตอนน่ะพอดำบ่
เอาประดำ
ได้จะบอกบ่เสียสัญญาขอด เอาไปแล้วเนาะ
เลยอยู่กับกองที่น่ะ
เหาะไปแล้วว่าเอากระย่างเลย
เออ
บริสลับเข้ากล้อง
ห้าสิเมื่ออัน ห้าสิเมื่อให้อันเวให้อัน
บ่าวดาว
บ่าวดาวกับ
มอด
นี่
อืม
แน่ดอกกันร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายเลย
ตีกันแล้ว
บ่ได้แล้วมานี่
สิตีกันเลยพี่น้องเอ้ย
เคยจะไม้ป้าไม้ไม่เท่ากูได้พี่น้องไอ้บ้านเคยจะไม้กูได้บาทเลย
ป้านี่หลวงพี่ว่า บ่มให้มันสุกซะก่อน บ่ได้บ่มหรอกหลวงพี่เขาสิตีกัน
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแม่ม่านสิขาเอาใจเลยพี่น้อง
ไปหาหมูไหม ยังหนึ่งสองสามสี่
เพิ่นเพิ่นคิดว่า
หก
เพิ่นคิดว่าบ่ได้เปิดกล้อง
ยังหกกอง
ยังหกบ่บ้านปางซี่ฮะ
อืมมันฟังสิบสี่แล้วสิมาเวนี่อีกสองเลย
แม่น
ขอขอบคุณหลายๆเด้อหลวงพี่เด้อที่ซื้อแตงโมให้ทีมงานบ้านนะโมกับบ้านปัง
โดย
ขอให้หลวงพี่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดยขอให้สุขภาพพลานามัย
หมดแล้ว
อ่าแข็งแรงเด้อครับเด้อครับหลวงพี่เด้อเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองทางด้านศีลด้านธรรมเนาะ
คุณเด้อลุง เอาว่าคนคือซาเล้งเมื่อบัด
โดย คำเลยได้อเนี่ยชื่อว่ากสิพากันเมื่อแว่ให้เบาดาวแล้วก็น้องมี่น้องมอสซะก่อนเนาะ
เออมันไปบอกฟัง
โดย